ผมเปิดจั่วหัวเบาๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องคู่นี้เจ็ดสิบแปดนะพ่อนะ
ครับ
เจ็ดสิบแปดคู่นั่นกะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
ซ้ำกันแต่ว่าแม่แม่มันทึกทับแล้ว
เลือก แม่มันทับแล้วนะพ่อนะ
อ่า อ่าทับแล้ว รอบผ่านรอบ
มักตัวใดมักมักชุดใดเลือกเอานะครับเจ็ดสิบแปด
ตัวตัวนี้สามแปด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซีแปดเฮานะครับมื้อนี้มาพ่อคุณพ่อว่าทายให้แน่ลูกว่าขอบคุณหลายๆนะพ่อ ชุดนี้เจ็ดสิบแปดถ้าแยกเป็นตัวละพ่อ
ตัวนี้สามแปดตัวนั้นสี่แปด
สามแปดสี่แปดนะพ่อนะ
ตัวนี้ก็สามแปดก็สามแปด
ครับ ต่างกันหมื่นหนึ่งเลยนะพ่อนะเปรียบเทียบให้เบิ้งนะครับตัวตัวต่างหมื่นหนึ่งสีเข้มดีนะครับสีเข้มดี ตัวนี้ก็สีสีเบามาแน่ เนื้อหนังทั้ง ทางขวามือก็สีดีกว่าแน่นะครับแต่ว่า น่าจะผ่านการเป็น lumpy skin มานะครับ
เออมันเศร้าละ
เศร้าแล้วนะครับ สี่หมื่นแปดพันบาท กับสามหมื่นแปดพันบาทรวมแล้วเจ็ดสิบแปดนะพ่อนะ
ครับ
ครับผมส่วนชุดนี้นะพ่อเจ็ดสิบแปดคือกันถ้าแยกแล้วพ่อ
การแยกทรัพย์โตละ สามสิบแปด
สามสิบแปด
เออทั้งแม่ทั้งลูกโตละ
สามสิบแปดมันเป็นเจ็ดสิบหกหนึ่งเด้
เออกันนั่นแหละก็ตั้งรถลงไป
ต่างลดลงไปนะพ่อเนาะ
เออ มันแม่มันทับแล้ว
อืมเห็นถือใบพ่อ
เนี่ย
เคเอฟสามหนึ่งนะครับ
รอบ รอบผ่านรอบ
ล้อพานหลอบ เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องเอาไปลุ่นเบิ้งนะครับ ผสมไว้วันที่สิบเมษายนนะครับสิบเมษายน
มันแต่สะสมบางสองสามมือหลัง
ครับผม
แต่ว่าลูกลูกน้องน้องอีนี่ขายไปแล้วตัวเถิด
อืม
ยังแต่ไม่เอื้อยมัน
อืม
เอื้อยมันก็ขึ้นเท่านึงล่ะล่อล่อเสื่องซื่อ
ครับ สามสิบแปดนะพ่อเนาะสามสิบแปด นะครับ มักแม่คือมักลูกมันนะครับลูกแม่มันทับแล้ว ไหนนี่บ่ เฮ้ย ไป ขอบคุณหลายๆครับ ครับเจ็ดหมื่นแปดพันบาทนะ ที่พ่อยางมาทางว่าเนี่ยผมขอเบอร์เนี่ยบัดนี้ทางปุ่นมันย้อนแสงพ่อขอบคุณหลายๆเนาะ พ่อผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องเขาเนี่ย
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สองแปดแปด
ศูนย์สองแปดแปด
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดคุณพ่อ
คุณพ่อพูดสวัสดิ์บ้านตะแหลว
ครับตำบล
ตำบลนาใหญ่
อำเภอ
สุวรรณภูมิ
ครับผมหาสนใจนะพ่อนะ
สนใจเอาไปส่งถึงทีเลย
ครับผม ขอบคุณ
ต่อต่อรองได้
ครับผมห้องให้ต่อแล้วนะพ่อนะ
ห้องให้ต่อรองได้
ครับผมขอบขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับครับ
รับประกันว่าแม่นลูกเสียบแท้นะครับนี่นะ รอจังหวะนี้อยู่นะครับทีมงานผ่อนในมาแล้วนะครับทีมงานผ่อนในมาแล้วเปิดไว้สองแสนนะครับ
เอาจะมา เดินเดินไป
แถมรับประกันให้พร้อมท้องให้พร้อมเนาะครับพอไหนเนาะ ท้องพอใดบนจะถือโชว์ใบเอามาโชว์เลย
โอ้ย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 
ตัวใด
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
แอนตาซาวเรียบร้อยแล้ว
จากเดือนพอไหน
วันที่ยี่สิบครับครบสามเดือนครับ
อืมอุลตราซาวด์ให้พร้อมนะครับโดยทีมงานพอใน
อันนี้ของลูกครับ
อืมตัวลูกตัวลูกดูดนมอยู่นี่มันปะ ครับตัวลูกเป็นลูกสติงเล่นะครับลูกสติงเล่
ของจบจบมา
ครับห้องใบสองแสนนะครับลูกตัวเมียนะครับ ถึง
สุดใหญ่แล้วไม่มีใหญ่กว่านี้อีกแล้ว ท่านประธาน
เทิงยืนอยู่สูงเทิงงัวสูงพร้อมตัวนี้ถอยออกมาไกลนิดน้อยเนาะระวังหลังน้อยหนึ่งนะครับ เบิ้งคักคักรถ
ไปจกได้แต่ของงามๆนี่
<laughs>
รับประกันทอง
สะออนนะครับสะออนนึง
ซาวแล้ว
เนื้อหนังสีโครงสร้าง
งานหมอโควัดให้เรียบร้อย
บ่ไหนวัดให้พี่น้องไป
ร้อยหกสิบสามครับ
มันแมนอยู่บ่มันคือถ่วมหัวผมคักแต่ ผมผมวัดโดยประมาณโตผมสูงร้อยหกสิบนะครับ
ตัวอยู่ครับหกสิบกว่าบวก
กับผมหกสิบ
คนนี้อายุ
บวกแท้นะครับหกสิบบวกแท้
ลูกแรกครับ ช่องสอง
ผมเบิ้งเล็บเบิ้งหนีมันน้ำนะครับ สวยๆเลยทีมงานคุณภาพพอในนะครับสีไก่เคียงความจริงนะ สามเดือนนี่นำนมบ่ท่านเบิดนะพอในนะ ตองสามเดือน
ร่วมไปละเอียดเนี่ยกับพร้อมส่งวันที่สิบแปด
ครับผม
โคราช
ขอเบิ้งกกหางลูกมันก่อนนะพ่อนะใจเย็นๆอย่าได้เบอร์โทรนะครับ ขอเบิ้งรอบๆกันเบิ้งน้ำไตให้พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นสิเลือกซื้อนะครับพิจารณาเบิ้ง แล้วก็เพิ่นก็สิมักเบิ้งกกหางมันใหญ่บ่นะครับ ครับ
เก้า เก้า
สวยเลยนะครับอีกชุดหนึ่งของทีมงานพ่อนายพ่อนายผมขอเบอร์นะบัดนี้
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
สองเจ็ดเก้าสองครับ
สองเจ็ดเก้าสองพ่อนายหลบมาถ่ายงัวพ่อนายเบิ้งพี่ทางทางบางกล้องพ่อ ทางพุ่นผมอยากให้เบิ้งความสูงมันจิถ่วมหัวพ่อนายบ่ นั่นครับ เดี๋ยวบ่เห็นพ่อนายเลยนะครับ
ตอนไหนกับเบียร์
ครับครับผมขอบคุณพ่อนายหลายๆนะครับที่ให้ทายทำบัตรความสูงว่าจังสี่ล่ะเฮา ครับผมอย่าฝากกดนี้ไปใส่นะครับมื้อนี้แม่ลูกนะครับสำหรับ เอฟ ซี แม่ลูกหลายโคมนะครับมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวสิไล่เทียละโคมซาซาชัดๆฝากพ่อแม่พี่น้องทาง <coughs> ช่องไหนหอยสีแปดเขานะครับ เอาดูดนมลูก ดูดแล้วดูดแล้วเปิดไว้หลายเป็นได้ไอ้นี่ แปดสิบห้านะครับแปดหมื่นห้าพันบาท
ลูกซูเปอร์เอ็กลูกแรกผสม
ลูก
ผสมเคฟสามหนึ่งราคารอบแรก
อืม โตน้อยนี่แมันบ่ลูกซุปเปอร์เอกแมันบ่ กกหางนะครับ งัวหน่อยๆงัว จังไดกกหางงามแต่แม่นี่ ลากดินเลยนะครับลูกซุปเปอร์เอกนะครับลูกซุปเปอร์เอก ลูกซุปเปอร์เอกแม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้พร้อม ไอ้ผมขอเบิ้งใบน้ำนะมามามาทางพี่ก็ได้ ครับผม สุดยอดจะใบซุปเปอร์เอกเฮานี่แหละใบมักง่ายเลยแล้วก็ผสม เค เอฟ เค เอฟ ได้จักเด้อ
สามหนึ่งได้ ได้ยี่สิบกว่ามือสามสิบ
อืม มาท่านขึ้นมันบ่
ผ่านรอบ
ผ่านรอบแล้วนะครับผ่านรอบแล้ว พ่อแม่พี่น้องมีงัวจังสีนะครับย่อมลงทุนใส่พอดีๆเลย ถ้าบ้านผมก็สิประมาณ สองพัน นะครับไอ้ เค เอฟ สามหนึ่งใส่ไปเลยนะครับบ่ต้องเสียดายนะครับ ซุปเปอร์เอก็สิประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน จังสี่นะ ครับ ลูกลูกสองในท้องแม่นบ่ไอ้ ผลงานซุปเปอร์เอกมีเห็นแล้วนะครับโดนโดนเห็นเถื่อในตลาดซื้อ ครับ สวยๆเลยนะไอ้ผมขอเบอร์เนี่ยไอ้บันนี้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สี่หนึ่งสี่เจ็ด
สี่หนึ่งสี่เจ็ดขันพี่น้องอยากไปเบิ้งตัวจริงทักบ้านใดไอ้
ที่บ้านน้องบอลครับละเอียดนะครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ ผมแม่ซุปเปอร์เอกมาแล้วนะครับสวยๆเลย ครับผมเทียบออกมาไกลๆคือคือมองมุมจังสี่นะว่าท่าน สิให้พ่อแม่พี่น้องเปรียบเทียบเรื่องเบิ้งนะครับโคมละเจ็ดสิบสามซ้ำกันเนาะไอ้วัดนะ โคมนี่ได้ตัวผู้นะพี่นะ โคมนั้นได้ตัวเมียเจ็ดสิบสามคือกัน แม่สาวเดี๋ยวพี่ออด สี่สิบเจ็ดเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับเบิ้งโคมละเจ็ดสิบสามก่อน พ่อแม่พี่น้องเลือกเอาเลยนะครับมักผู้ ส่วนโตเนาะครับส่วนโตผมมักตัวเมียพุ่นแล้ว อ่ะเบิ้งโคมโตผู้ก่อนนะครับโคมโตผู้ แม่โค้งสร้างสูงใหญ่นะครับลูกก็ใหญ่กว่าแต่ว่าเป็นโตผู้นี่ละ หัวนม แม่แม่อยู่บ้านผมแม่ลูกลูกตัวแม่ผมอยากได้เจ็ดสิบมาเทียบกับนี่ผมผมถอยเลยผม <laughs> ว่าผมว่ากล้าห้องเจ็ดสิบเลยวัด เมืองเมืองแม่เจ็ดสิบสามเพิ่นอีพ่อเอ้ยบัดเนี่ย ผมมีคมหนึ่งอยู่นะครับผมอยากขายอยู่ผมอยากห้องไว้อยากได้เจ็ดสิบพุ่นละเบิ่งว่าเจ็ดสิบสามเพิ่นเนี่ยบัดเนี่ยลูกตัวแม่พร้อม สีแม่สีลูกแขนอันตัน นี่ครับ เออแมนแมนอยู่อีพ่อมันมันผันอยากได้เจ็ดสิบเนี่ยนะ อีพ่อว่าอยู่หน้านะลูกเออห้องถอยลงมาอีกเนาะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผม <laughs> หยังก็พ่อ บ่บ่พ่อขี่ไล่ก็ของเพิ่นหลายเยอะ ครับเจ็ดสิบสามนะครับ พุ่นแหละของผมลูกผสมโตซื่อๆเนาะอันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเพิ่นยังห้องกันเจ็ดสิบสามนะครับ ของผมกับผสมโตแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นพอเลือดลอยนะครับ เจ็ดหมื่นสามพันบาทนะครับ แม่แม่ของผมกับบ่อ้วนปานนี้นะครับนี่ครับ โครงสร้างสวยๆเลยนะครับ ตัวลูกมันเหลือสีมันจัดดีนะ <laughs> สนุกยางมือนี่งัวบ่หลายนะครับแต่ว่าแต่ละโคมมีแต่เด็ดๆเลยนะครับ <coughs> นี่ครับผม ไปแล้ว ครับผม ครับผมตลาดนี่เปิดสายแน่จักหน้อยนะครับนี่ครับขันมากตัวเมีย งบประมาณเบาๆลงมากะสิสี่สิบเจ็ดนะพี่ออดนะ ขึ้นไปพี่ออดนี่
ครับงวดสิบสองงวดสิบสี่เดือนครับ แข้งขาไง
เอาไปอัดดีๆเบิ้งนะครับสิบแปดเดือนมีรุ่นผมว่าเพราะว่างัวแม่นี่มันอ้วนนะครับ
ยืนเหยียดยืนง่ามดี
ลึงไต่น้ำไต่ได้นะครับ
ขาไงครับเล็บเล็บดีเหมือน สูงประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก บวกไว้ตั้มๆนี่แหละร้อยสี่สิบบ่หลุด มันพอเพียงข้างนี่ไหม
สิบเอ็ดสี่สิบสองแล้วเนาะ
ครับผม นะลูกซุปเปอร์เอกเพิ่นมายืนกวนละ <laughs> จะฝ่ามามัวหนาดังมาเตะคิ้วไหวคิ้วมันนะ
อยู่ไปอยู่มันเท่านั้นแหละเนาะ
<laughs> ผู้ใดจะให้เบอร์โทรผมบัดเนี่ย วัด
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามหก
สามสามหก
เจ็ดสองสองสี่
เจ็ดสองสองสี่มืออื่นไปหนองกรุงไหว้
อายุครับ
ไปอยู่นะครับมืออื่นเจอกันหนองกรุงนะครับตลาดหนองกรุงว่าปิดนะครับมืออื่นเดี๋ยวสายๆเจอกันเช้าผมจะไปโคกสีก่อนนะครับ แล้วสายๆผมก็สิเข้าไปยามหนองกรุงนะครับเพราะว่างัวหนองกรุงช่วงนี้ ออกเข่าเศร้าอยู่นะครับแต่ออกสายเนาะ ครับผมอยากให้เห็นแม่นี่นะครับผม ผมถามหลังไม้แล้วนะครับแม่ลูกนะครับควมโตมาอีกตั้งหาก นะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ แม่แม่หาง
เป็นน้องแม่เรา
ลูกมันแท้นะครับลูกมันแท้ อ้ายสวัสดีครับ ครับผมผมหลักเว้าพื้นแม่ลูกแท้บ่อ้าย
ครับลูกแม่ลูกแท้ครับ
ห้องไว้หลายปันไดอ้ายบัดนี้
ห้องไว้สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าแยกบ่
แยกก็ได้ครับ
แยกแต่แม่มันหลายปันไดอ้าย
แต่แม่มันเช่าหาครับ
สาวหาลูกมัน
ดูมั่งกับเช่าหาครับพันแยก
อืมกันแยกหา ต่างกันหาพันนะครับขันยก
ครับหันหันยกกับ สี่ห้า
สี่สิบห้า
ครับ
ครับผมราคาแยกเนาะครับพี่น้องมา มาถาเอาจังสี่แหละผมว่าขันมักลูกมันเอาไปขุนต่อขันมักแม่มันก็แยกว่าว่า
อืมไป แม่กระทับแล้วเด้อครับ แม่มัน
ครับ
ครับท่วมตัวไว้แล้ว
ผมโตไปแล้วนะไอ้นะ
พอเก้านี่แหละ พอนี่แหละ
พอเก้านี่แหละ
ครับ พอตัวนี้พอพอบ้าน
สลับมาเป็นตัวแม่มันจะเกิดหยังขึ้นเนาะไอ้เนาะ
ครับ ลูกงามอยู่มีตัวเมียหนึ่งเด็ด
นี่ครับ เสียงแม่มันไว้เลยเอาแต่ลูกมาขายเฮาเบิ่งลูกตัวผู้นะครับ
อืมให้ให้ลูกได้
บางหันมัน เช้าใส่นมอยู่เด้
กินนมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรับประกันได้ลูกแท้ตรวจยินดีเลยได้เห็นบ่เจีย
ครับผม ครับ บัดนี้คู่กันเด้อ้ายบัดนี้
คู่กันนี่ห้องสามเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดนะครับบ่แพงเด้บ่แพง <coughs> สามเจ็ดกับสี่สิบห้าแปดสิบ แปดสิบสาม
ได้สี่ตัว
ครับ
เพื่อเพื่อได้หกตัวได้ทองอีกเงินแปดหมื่นกว่า
ครับหืมตัวนั้นกระทับเราบอกเฮ้ยจังไดเฮ้ย
ตัวนั้นบ้านไหนทับหรอครับ
แยกแยกฝูงมานะไอ้นะ
ครับแยกฝูงมาอยู่
บ่ทันโดนบ่ทันโดนผมว่างัวจังสีนะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรทุนหน่อยนะครับรักตลาดบ้านดอกไม้เฮามีตั้งแต่สูงสูงกลางกลาง หาต่ำๆนะครับมาเลือกเอาได้นะครับทุกวันพฤหัสนายฮ้อยกระใจดีนะครับ
เรียอะไรไปหรอ บอกว่าโอ้ยว่าสงกรานต์เลยลูกเอา
ครับผม สวยๆเลย <laughs> ไอ้ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เก้าสามเจ็ดสี่
เก้าสามเจ็ดสี่นายฮ้อย
ครับในห้อยสิงห์สุวรรณ
ครับผมขอบคุณทีมงานพี่น้องทางสุวรรณภูมินะครับให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ มาเลือกได้นะครับมาเลือกได้นี่ มักแม่นี่ทรงลูกแห้งนะครับ จักสิย่องแม่คือย่องพอมันเนาะอ้ายเนาะพอพอคมโตมาว่าซั่น
พ่อบ้านบ้านนี่เด้พ่อกับพ่อเป็นพ่อเรียนร้อยเด้
กับ ปรับสีมันได้ก่อนนะครับปรับสีแล้วโครงสร้างกับมาสิมาดอก สองหมื่นห้า ผมบรรยากาศเฮาไลฟ์สดไปแล้วนะครับโค้งชุดนี้นะ ตัวนี้หลายปันไดก็พ่อนี่ เจ็ดสิบห้าตัวนั้น ราคาเก่าอยู่นะครับเจ็ดสิบห้ากับแปดสิบสามนะครับมุมนี้ย้อนแสงแน่นะครับเดี๋ยวผมหามุมงามๆให้นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับลูกโต ลูกตัวผู้นะครับอีพ่อเพิ่นว่าบ่หูว่าพ่อใดนะครับเป็นพ่อบ้านๆมานี่แหละ นี่ครับหอยออดกำลังเข้ามาต่ออยู่นะครับเอาไปน้องกรุงต่อ นะครับ พอออดหอยไผ่นะครับกำลังมา ต่อรองอยู่เดี๋ยวผมลบกล่องให้น้อยหนึ่งราคาขันบ่ได้กันพอไว้ห้องไว้เจ็ดสิบห้านะครับ ตัวนี้ห้องไว้แปดสิบสามนะครับแปดหมื่นสามพันบาทที่พ่อว่า ทับไว้แล้วนะครับทับไว้แล้ว ครับผม <laughs> กำลังต่อรองกันเนี่ยแม่นี่แปดสิบสามนะครับแปดสิบสาม อืม <laughs> ครับผมอาออดเป็นเค้กอยู่นะครับเอาลบออกมาแม่นี่ก้อนแปดสิบสามนี่แหละ
เป็นแปดสาม
ราคาเก่านะครับไล่สดกับนี่กันทีมงานพอทุนมัน
เจ้าจะเอาพันหนึ่ง จะเส้นไปจะขายแล้ว ไปขาย ไปก็มาขายกันละ ฮัลโหล ผมก็ตกดอกครับหัวหน้า
เช็คราคากันอยู่นะครับ
บ่ตกเลยที่นี่ก็บ่ตก
มาก้มได้นะครับมา ทีมงานอาออดประท่านจบกันนะครับอาจจะจบกันแล้วหรือบ่จบกันโทรหาพอทุนเบิ่ง
มาก็มากัน ครับ
มีงัวงามๆหลายโตอยู่นะครับชุดนี้
เอาเอาเอาว่าว่ากัน ติดต่อกันอยู่
บรรยากาศสดๆผม นี่นะพอทุนผมขอจบคลิปนะผมขอเบอร์นะพ่อบัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
ครับผม
อยู่บ้านไหนครับพ่อ
บ้านสนามนี่ครับ
ครับผมขอบคุณพอทุนหลายๆนะครับจบบ่ได้
ครับผม
จบคลิปบ่ได้ขันบ่ได้สองโคมนี่นะครับฝนก็สิเริ่มปล่อยๆมาแล้วนะครับฝากพ่อแม่ แม่พี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปนะครับ
ครับ
ทางช่องนายฮ้อยซีแปดเฮามีคลิปดีๆก็สิตอม ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ
ไปขาดทุนก่อน